สบายดี สบายดีแล้วไอรินสบายดี สบายดี วันนี้ก็มาพบกับเฮาอีกแล้วเนาะไอรินเนาะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยัง มื้อนี้เฮาสิมาแกะกล่องเนาะทุกคนเนาะกะ อ่าแกะกล่องราคา หลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้หลายอิหยังดอกเนาะ อ่าก็บ่ได้หลายอิหยังดอกเนาะก็ ประมาณ สามสี่ อย่างห้าอย่างเนาะก็มาแกะแล้วก็มาเว้าคุยกันธรรมดาแหละเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ <laughs> น้องไอรินน้องไอริน น้องไอรินถูกยุงกัดพู้นน่ะ เต็มเลยน้องไอรินเนาะ ก็ มื้อนั้นสั่งของออนไลน์ไปตอนช่วงวันที่สิบสอง สิบสองอะเนาะพี่น้องเนาะก็เลยสิมาแกะแล้วก็ สู่พี่น้องฟังเนาะทุกคนเนาะก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะนิดหน่อยก็มาเฮ็ดคลิปแกะกล่อง ประมาณนี้แหละมามาไอรินมาแกะแล้วลูก มา มานั่งกับแม่นี่แล้วลูกมา มาเร็ว มานั่งกับแม่นี่มาคนเก่งมา อืม มาเลย อันนี้อย่างแรกตัวนี้น่าสิเป็น เสื้อของน้องไอรินเนาะทุกคนเนาะ ก็ประมาณราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเนาะพี่น้องก็ เอาจริงๆเสื้อผ้าของน้องไอรินก็ก็บ่ค่อยได้ซื้อเนาะทุกคนเนาะ ก็มีแต่แบบเป็นของลูกเจ้านายเนาะเพิ่นให้มาเนาะก็เลยบ่ค่อยได้ซื้อ เป็นของของลูกเจ้านายเพิ่นให้มาอีกทีนึงก็เลยว่าเออ บ่ซื้อก็ได้จั่งซี้นะพอพอได้ใช้อยู่ก็เลยบ่ค่อยได้ซื้อนานๆทีจั่งซื้ออันนี้เห็นมันลดราคาก็เลยซื้อ นี่ อิหยังนี่ อ๋อ ใบส่ง นี่ไอริน เสื้อนี่เสื้อไอริน สั่งเสื้อแขนยาวกับโส้งแขนยาวเพิ่นขายเป็นชุดเนาะพี่น้องเนาะขายเป็นชุด นี่ไอริน นี่ ไอรินมักบ่ นี่ไง นี่เนาะ นี่ไอรินลุกยืนดู จะชึ่งชึ่งอ้าว นี่ชุดของไอรินนี่ ชุดหมีเนาะพี่น้องเนาะ นี่อ่า โอ้ของไอรินของไอริน นี่ นี่เป็นโซ่ง <laughs> โซ่งขายาว พอดีใส่ได้อยู่ดอกเนาะไอรินเนาะ นี่ก็บ่แพงเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ ร้อยบาทประมาณร้อยนี่แหละ อืม มาของต่อไปบัดนี้ แกะตัวนี้ก่อนเนาะ โอ้งามบ่ลูกงามบ่ อันนี้เอออันนี้น่าจะเป็น อันนั้นเนาะ แกะ อ๋อ อันนี้ส่งทุกคน อันนี้เป็นทรงยีนของก้อยเอง ก้อยสั่งทรงยีนไป ร้อยสี่สิบบาทเนาะทุกคน มัน เออ ร้อยห้าสิบบาท มันส่งฟรีเนาะ ค่าส่งฟรี ก็ไซส์ใหญ่เติบได้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นี่เนาะ <laughs> นี่เนาะทุกคน สี สีน้ำเงินเข้มเนาะ สีเข้ม นี่ เอาความจริงหันบ่ได้ซื้อพวกกางกงกางเกงอหย่างนี้มาแบบดนขนาดได้พี่น้องประมาณแบบร้อย <laughs> อันนี้ร้อย ร้อยห้าสิบบาท บ่ได้สั่งบ่ได้ซื้อกางเกงอัน บ่ได้ซื้อเสื้อผ้าของตัวเองนี่หลายดนดนเติบเลย โอ้ไอรินก็หอมบัดนี้ต้องซักก่อนนะลูก นี่กางเกงยีนเนาะ อันนี้ อีหยังเนาะ แกะเบิ่งเลยลิ <laughs> ไอ้อย่างไอรินนะ เอ้ยติดเชื้อไอรินเลย ติดเสื้อไอรินเลย โอ้ อันนี้เป็น น้ำองุ่นนะทุกคนเป็นซาแบบซาซาน้ำองุ่นค่ะนะ อืม บอกว่า zero fiber เป็นพวกไฟเบอร์ ลองสั่งมากินเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเห็นมันลดราคา เป็นเนี่ยก็ โอ้โหไอรินก็ให้เบิ่งโอ้เก่งเก่งเก่ง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนาะทุกคนเนาะ เป็นน้ำองุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ กะอันนี้กล่องละแปดสิบบาทเนาะทุกคนเนาะ กะสองอย่างกะ สองอย่างกะ ร้อยร้อยหกสิบบาทเนาะทุกคนเนาะ ส่งฟรีเนาะอันนี้มันเป็นช่วงแบบ อันสิบสองสิบสองอะนะ เพิ่นก็เลยลดมานี่ <laughs> อันนี้มาเบิ่งนี่แพมเพิร์สอันนี้แพมเพิร์สของน้องไอรินเนาะ กะ นี่อันแพมเพิร์สของน้องไอริน อันนี้ใช้ประจำเลยได้เพราะว่าซื้อมาหัน ซื้อมาใช้ของน้องไอรินเพราะว่าบางทีซื้ออันยี่ห้อแพงๆมากับแบบ ใช้ ใช้ได้ประมาณเดียวกันเนาะทุกคนบางทีซึมซับบ่ดีปานใดก็มีเนาะที่เคยซื้อแบบราคาแพงๆหั้นนะ ก็เลยแบบ เออหาซื้อนี่ก็เออมันซึมซับได้ดีเลยนะทุกคนเนาะนี่ก็ใช้ประจำเลยใช้ตั้งแต่น้องไอรินเกิดเนาะทุกคนเป็นประมาณนี้ มันบางได้แต่ว่ามันแบบ ซึมซับได้ดีหั้นนะทุกคนก็เลยซื้อมาใช้ น้องไอรินก็ใช้ได้ดีเนาะบ่ได้แพ้บ่ได้อิหยัง ธรรมดาเนาะทุกคน นี่แต่บางบางรุ่นบางยี่ห้อดังๆสิซื้อตามห้างอีหยังกะ เวลามันเต็มมันสิเปียกออกมาเลย แต่อันนี้ขัดบ่เปียกเด้เนาะทุกคน คือแบบ ถ้ามันเต็มแล้วมันก็แบบยังแห้งธรรมดาอยู่หนักๆซื่อๆหั้นนะ แต่มันสิแอวสูงจักหน่อยเนาะทุกคนอันของน้องไอริน อันนี้ของน้องไอรินเนาะ นี่แหละเนาะทุกคนก็สั่งมา ลังนึงเนาะ ก็ได้สั่งทุกเดือนเนาะทุกคนเดือนหนึ่งก็ใช้ประมาณสี่ห่ออันนี้แหละสี่ห่ออันนี้เนาะทุกคน เพราะว่าห่อหนึ่งนี่ก็มีอยู่สี่สิบกว่า สี่สิบหกแผ่นเนาะทุกคน ก็เลย เออมันก็ถูกแน่ก็ใช้ดีนำก็พอใช้ได้หั้นนะ เราก็แบบงบประมาณก็บ่หลายปานใดเนาะทุกคนเนาะใช้ อันบ่แพงปานใดก็ พอโอเคอยู่เนาะเพราะว่าถุงหนึ่งเพิ่นก็ร้อย ร้อยร้อยเก้าสิบบาทเนาะทุกคนก็เกือบสองร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเราไปซื้อในห้างค่ะบางยี่ห้อก็สี่ห้าร้อยก็มีเนาะถุงหนึ่งอะนะ อันนี้มันก็ใช้ได้โดนนำเนาะทุกคน ได้หลายแผ่นพร้อม น้องไอรินก็บ่ได้แพ้บ่ได้หยังเนาะ เออ อ่ะ นั่งลงมานี่ เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ บ่ได้มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแกะเลยแกะเลยอีละก็บ่ได้มีหยังหลายก็มาแกะกล่องเว้าคุยกับพี่น้องธรรมดาเนาะ ก็จั่งใดก็ถ้ามักก็อย่าลืมเนาะทุกคนเนาะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเนาะไอรินเนาะ กิ้งกิ้งเลยเนาะไอรินเนาะมา มาสบายดีกันเลยลุงมา มาคนเก่งนะ เก่งเก่งเก่งมามาสบายดีกันเร็ว ไปไสอ่ะ นี่น้องไอรินอยู่นี่ สบายดีแล้ว สบายดีบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายสบายดีค่ะ